วันนี้ครับพี่ป้อก็จะมีเทคนิคในเรื่องของการที่เราจะตบใส่กับคู่ต่อสู้ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยเขาชอบยืนรับลูกตบเห็นไหมบางคนเนี่ยชอบตั้งไม้แบบอย่างนี้เลยเหมือนกับรอชนรอดาดเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามีช่องว่างเพราะฉะนั้นถึงเวลาเราตบเนี่ยเราก็ต้องหัดรู้จักตบว่าตบยังไงให้เราได้เปรียบไม่ใช่เราหลับหูหลับตาตบแล้วทำไมเขาก็งัดได้ทุกลูกใช่ไหมครับ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไม้แบดไม่ว่าจะเป็นไม้แรกไม้2หรือไม้สำรองนะคะ ยังนึกไม่ออกว่าจะเลือกยังไงดีก็อย่าลืม add ไลน์มาคุยกับเราที่Jongnow นะคะ เราจะมีทีมงานคอยตอบคำถามทุกท่านเลยค่ะ
จุดตบเนี่ยมันจะมีทั้งหมด9จุดครับก็อย่างเช่น1 2 3อันนี้คือแถบบน4 5 6อันนี้คือแถบกลางแล้วก็7 8 9คือแถบล่างเพราะนั้นเวลาเราตบเนี่ยเราต้องดูถ้าคู่ต่อสู้ยืนปิดทางนี้ปุ๊บเราควรตบใส่โฟร์แฮนด์ถูกไหมครับเพราะเขาเปิดแบ็คแฮนด์เยอะแต่บางคนเขาเปิดดีเขายืนกลางอย่างเงี้ยถ้าเรายืนกลางอย่างนี้เราทำไงได้บ้างเราอาจจะตบใส่ตรงนี้ซึ่งรับยากหรือว่าเราอาจจะตบใส่ข้างล่างเพราะว่าเขาเปิดโฟเยอะใช่ไหมเราก็ต้องตบจุดที่เขาเหมือนกับทำให้เขาต้องมีการเคลื่อนไหวเยอะที่สุดอะไม่ใช่ว่าเราเห็นเขายืนแบบนี้เราก็ตบใส่ back เขาก็ยืนรับ back ไม่มีวันตายเราตบอย่างนี้ปุ๊บพอเราเขายืนตบตรงกันแล้วเขาเปิดโฟมาเขาก็เปี้ยงแล้วก็กลายเป็นว่าเขาชนกลับมาหรือเขาดาดกลับมาก็กลายเป็นว่าเราทำไมเราตบไปแล้วเราเสียเปรียบ
จุดไหนที่ถ้ายืนคอร์ตนี้แล้วรับยาก
นี่เลย2จุดส่วนใหญ่ไหล่เนี้ย มันจะยากถูกปะเพราะว่ามันเหมือนกับถ้าเกิดคนที่เปิดโฟชอบยืน back เนี่ยมันจะเปิดโฟตรงนี้มันก็จะหนีบมันจะยากมันก็ต้องเปิดโฟออกถึงจะตีได้จริงๆแต่ตรงนี้มันจะไม่ค่อยได้ มี2อย่างคือถ้าเราตรงกับคู่ต่อสู้จริงๆใช่ไหมเราเปิดโฟเลยเข้ามาเราก็ใส่โฟได้เลยแต่ถ้าเรายืนเหมือนทะแยงกับเขาเงี้ยเราต้องเปิด back รออย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันก็จะมีการตีแบบจริงๆแบ็คแฮนด์ในของกลุ่มนักกีฬามันสามารถตีได้ทั้งหมด360องศา เกือบ360องศาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกอย่างนี้ให้ได้ ตีแบ็คแฮนด์ให้ได้เป็นทุกจุดนะครับก็จะมีจุดนี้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  เราต้องฝึกโดยการที่อาจจะมีคนปล่อยลูกให้รหัสให้เราหาจังหวะในการที่จะใช้ thumb grip เนี่ยดันชนชนชนตรงหน้าชนข้างหน้าชนข้างหน้า ก็คือถ้าเป็นแบ็คแฮนด์ยังไงเนี่ยเราก็ต้องใช้ thumb grip อยู่แล้วอันนี้ตาม basic ของ BWF แต่ว่าเราก็ต้องเปิดให้เป็นคือไม่ใช่ว่าเรายืนแบบนี้ถ้ายืนอย่างนี้มันจะชนยากถูกไหมครับเราก็ต้องเปิดให้เป็นว่าเปิดหน้าไม้เอียงไว้ก่อนเพราะถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยชนปุ๊บ direction คือเข้าเน็ตแน่นอนเพราะนั้นเราต้องเปิดเอียงไว้ละ ก็จะได้หัดงัดได้งัดได้ชนได้อย่างเงี้ยจะไม่ติดแน่นอนเพราะว่าเราเปิดยังไงหน้าไม้มัน open อยู่แล้วไอ้6 7นี้ครับมาฝึกแบบนี้กันเลยจะได้รู้ครับว่าเทคนิคการรับลูกตบเราต้องเปลี่ยนจากการเกมรับเป็นเกมรุก
อ่าโอเคถูกต้องขอเจอกันนะคะ